เอกใหญ่ยกสามเลยครับน่าจะมีอะไรหนักๆดีๆมาให้เราได้ดูได้เชียร์นะ ซุปเปอร์อาร์มสิทธิ์ผู้ใหญ่แนนแดงยกนาทีสิทธิ์จ่าติ๊กน้ำเงิน ยกสาม โอ้ดูแล้วเอาความหนักความแรงจับตานะพี่น้องนะอย่ากระพริบตานะเดี๋ยวดูไม่ทันนะ เออมีหนักๆมาแล้วมีหนักๆมาแล้ว ยกที่สามซุปเปอร์อาร์มยกนาที สองหมื่นหกพันนะคะนี่คือเอกใหญ่ของเรา เวทีมวยชั่วคราวโรงเรียน บ้านหนองอารีไพบึง วันนี้ฉลองบุญกฐินค่ะ ขอบคุณท่านดรช้างชาพยับศรี พร้อมโดยทีมงานโปรโมเตอร์ของเราท่านรองธนรินทร์คงเพชร
ดูครับยกสามครับโอ้โห เอาแล้วครับดูครับ ล็อกแล้วยกนาที มวยเข่าครับยกนาที วันนี้ทางซุปเปอร์อาร์มครับมาชกละเอียดครับ เอาขยับ ปกติไม่ค่อยเห็น ซุปเปอร์อาร์มนี่ถอยนะแต่ว่าวันนี้เจอยกนาทีนี่ต้องถอยครับ สองหมื่นสองหมื่นหกพันครับ โอ้ยเอาแล้วซ้าย ซ้ายตกท้องหรือเปล่าครับ ซุปเปอร์อาร์ม
สองหมื่นหก ยกสามครับมาแล้วจับตาดูให้ดีครับพี่น้องความหนักความแรงของคู่นี้เอกใหญ่ของเรา โอ้ซุปเปอร์อาร์ม ขุขันศรีสะเกษดีแดง น้ำเงินสำโรงอุบลราชธานี
โอ้โห แม่มันต้องอย่างนี้ครับ
เออ
มวยใหญ่มวยใหญ่ครับเอกด้วยเอกด้วยชูลง กฐินสามัคคีพี่น้องชาวหนองอาลีครับ โอ้ยซ้ายซุปเปอร์อาร์ม ดูครับ เกมของซุปเปอร์อาร์มวันนี้นี่แก ไม่ผีผลามเลยครับ
ต่างคนต่างไม่ประมาทแล้วครับคุณเหี่ยวแดงครับ
นี่ผู้ใหญ่ป๊อกเชียบเพลิง ว่าหมด ใช่เหมือนกันเหมือนกัน เบียร์เจ้าคมเพชรครับแม่กำลังฮอตคมเพชร อ้าวนี่คมเพชรจากติ๊กอุบลครับดูยกสี่ครับ แดงนี่ซุปเปอร์อาร์ม เอาแล้วแลกแล้วแลกแล้วครับ โอ้ เอาแล้วทะเลาะครับมวยเข่าครับยกนาที แดงนี่ซุปเปอร์อาร์มครับ วันนี้แกปรับแผนชกตั้งรับครับซุปเปอร์อาร์ม โอ้ยซ้ายเอาใน มัดล็อกครับ มาพอของแกวางแข้งซ้าย สองแข้งนี่ล็อกเลยครับทางด้านของซุปเปอร์อาร์มครับ ยกสี่ครับสองหมื่น กับหกพันครับมาดูครับยกนาที โอ้ยมัดเอา นี่ลูกศิษย์ของพระอาจารย์หยกขาวครับ ยกนาทีศิษย์หยกขาวจากที่อุบลนะครับ
อ้าวสองหมื่นหกครับทุนการศึกษาไปกับเอกใหญ่ ซุปเปอร์อาร์มยกนาที
ทีมงานสั่งเดินเร็วนะครับยกนาทีครับ
ยกสี่ค่ะ
โอ้ยเจาะครับเจาะครับ แข้งขวาครับยกนาที
หนักหนักมัดกันไปเลย
เสียวแล้วครับคุณจอยครับพี่จ่าสวัสดีเสียวแล้วครับ
ดูมวยเสียอย่างเดียวเนี่ย ไม่ต้องไปแต่งงานนะครับดูมวยก็เสียวแล้ว
โอ้ดูครับ วันนี้ซุปเปอร์อาร์มนี่แกชกด้วยสมองครับไอคิวครับ เอาแต่ว่ายกนาทีครับนี่พยายามเร่งเครื่องเลยครับ โอ้ยขวาครับยกนาที ซุปเปอร์อาร์มมาออกออกซ้ายออกซ้ายครับนี่ครับซ้ายครับ โอ้มันครับออกซ้ายอีกแล้วกำนันทองขัน กำนันทองขันวันนี้มามาพร้อมกับแม่ยานางครับ
สองหมื่นหกสองหมื่นหกยกสี่ครับ
ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอขุขันนี่ลุ้นตัวโก่งเลยครับ
เอ่อขุขันศรีสะเกษสีแดงสำโรงอุบลน้ำเงิน
ดูว่าจะไล่จนหรือเปล่าครับยกนาทีครับมวยเข่าครับ โอ้มีหมัดมีหมัดครับ โอ้ดูครับทีมงานนี่สั่งเล่นครับโอ้ซ้ายครับซุปเปอร์อาร์ม โอ้ยเอาโยนโยนเอาล็อก
โอ้ย ใครจะหนักใครจะแรงกว่ากัน
ล็อก แต่ว่าซุปเปอร์อาร์มดูครับแกแกมัดไปเลยครับมีลูกขวางครับ โอ้นี่ครับผลงานการประกบของมือโปรโอกิษณาครับหนึ่งใน กรรมการของชมรมมวยไทยลูกหลานในขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้โห เอาแล้วล่ะครับดูครับเพชรมรกตครับเทรนเนอร์เทรนเนอร์ครับ
ตีกลองต่อเนื่องครับตีกลอง
ดูการขยับของหยกนาทีครับดูการขยับของหยกนาทีครับ โอ้หมดอันสี่ครับ
บาทนะนี่
ครับเฉพาะบัตร วี ไอ พี ก็ตั้งหากนะ
โอ้น้องอารีไพบึงครับพี่น้อง
ครับ
ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะคะฉลองกองกฐินด้วยกัน ขอบคุณท่านรองธนรินทร์พงเพชรแล้วก็ขอบคุณท่านดรช้างอภิชาระยศรีด้วยมาชมยกสุดโอ้โห ยกสุดท้ายยกสุดท้าย
เอาเอาคุณจอยยกสุดท้าย
เอกใหญ่เอกใหญ่
เอาพี่พี่ทองศรีจันแจ่มอย่าลุ้นเยอะพี่ทองศรีอย่าลุ้นอย่าลุ้นเยอะ
อ่า อ่าสองหมื่นหกสองหมื่นหกยกสุดท้ายคู่เอกใหญ่
โอ้โห
ซุปเปอร์อาร์มยกนาที
อ้าวดูครับดูครับ
ยกสุดท้ายครับเอกใหญ่
โอ้ดูครับ
ดูดู
โอ้ซุปเปอร์อาร์มครับแดง
อ่า
น้ำเงินหยกนาทีครับ เอาเอาอินซีดำครับตามเทรนเนอร์ขุนแผน จาติ๊ก
อ่าทีมใหญ่ทีมใหญ่ทั้งคู่
นี่ พันทิพย์คุณพ่อครับ
อ่าคุณพ่อคุณแม่ด้วยอเอกวันทิพย์
คุณนายเขียวคุณนายเขียวเอา
จ่าติ๊กขุนแผน อ่า
ดูครับหยกนาที โอ้ยนี่ออกช้าโดนขวาครับ สองหมื่นหกพันครับคู่นี้ครับ
ยกสุดท้ายแล้วค่ะ
ตีเร่งกลองรัวแล้วครับ อีกนาทีกว่านิดๆก็จะรู้ว่าเงินย้ายที่อยู่ใหม่ เดินครับเดินเดินจ่าติ๊กเดินเร็ว เดินโอ้ยเข้าล็อกแข้งอีกแล้ว เดินเข้าล็อกแข้งอีกแล้วเร็วเร็วเร็ว หลอกหลอกให้หลงหลงแล้วออกหมัด ปลายยกสุดท้ายแล้วครับดูครับ
แดงนี่ซุปเปอร์อาร์มเทพมวยไทยสิทธิ์ผู้ใหญ่แมนครับ น้ำเงินหยกนาทีจ่าติ๊กอุบลครับ หมดยกสุดท้ายครับ
หมด ยกสุดท้าย กรรมการตั้งหลักนิดหนึ่งรวบรวมคะแนนท่านที่หนึ่ง มองไปหาท่านที่สอง แล้วมองไปหาท่านสุดท้ายหงายมือไปที่มุม is red corner winner มุมแดงครับ มุมแดงครับ มีความสุขกับการชนะนะฮะ
โอ้